Super Spike Volleyball Thailand และผมมอสธนวิน วันนี้เรามีข่าวความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ ทีมนักตบลูกยางหนุ่มไทยก็บินตรงสู่อิหร่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อเตรียมตัวจะแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2023 ซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 22 แล้วนะครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันเราก็มีมาอัปเดตให้ด้วยเช่นกัน ในส่วนของรายชื่อของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยชุดลุยศึกชิงแชมป์เอเชียนั้น ขาดตัวหลักสำคัญอย่างกฤษดานินสวัยไปนะครับ ทัพนักตบลูกยางหนุ่มไทยก็บินตรงสู่อิหร่าน ลุยศึกชิงแชมป์เอเชียไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยก็ออกเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสู่ประเทศอิหร่าน เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ปี 2023 ซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 22 นะครับ ซึ่งก่อนออกเดินทางนะครับ นายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย นายสมพรใช้บางอย่าง ก็มาให้โอวาทให้กำลังใจนักกีฬาก่อนออกเดินทางด้วยนะครับ สำหรับรายชื่อของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยชุดลุยศึกชิงแชมป์เอเชียเนี่ยนะครับ ก็ประกอบไปด้วยกัปตันทีมอย่างอนุชพรหมจันทร์ซึ่งก็หายจากอาการบาดเจ็บไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากกฤษถนอมน้อยนะครับ นั่นคืออีกหนึ่งดาวรุ่งที่ถือว่าฝีมือน่าจับตามองมากๆจากชุด U21 นะครับ อนุรักษ์พันรำแน่นอนนะครับ ฝีไม้ลายมือนั้นไม่ธรรมดา อาสนพันธ์จันทจรก็มากับเขาด้วยนะครับ ตำแหน่ง Opposite หรือบีหลังนะครับ ได้แก่นภาเดชพินิจดี เสือยิ้มยากตบหนักมากๆสำหรับคนนี้ และคริสเฟอร์ อาลิอุบคำนะครับ ในส่วนของตำแหน่งบอลสั้นนะครับ ธนทัศน์ทวีรัตน์แน่นอนนะครับ ถือว่าแฟนๆนั้นชื่นชอบฝีไม้ลายมือของธนทัศน์เป็นอย่างยิ่ง คนต่อมานะครับ ประเสริฐปิ่นแก้ว แล้วก็ยังมีชยุทธคงรำด้วย และอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับบอลเร็วหน้าใหม่กับถากรช่วยมี ในส่วนของตำแหน่งเซตเตอร์นะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ นั่นคือบุญยฤทธิ์วงธรกับมาวินมณีวงศ์นั่นเองครับ และตำแหน่งตัวรับอิสระนะครับ ก็ได้แก่ธนพัฒน์เจริญสุข และก็ศิวดลสรรหาคำ ส่วนเฮดโค้ชหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทย นั่นคือโค้ชพักกีวอนั่นเองครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันของวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย ทีมชาติไทยจะลงสนามแมตช์แรกนะครับ เจอกับทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งเจอของแข็งเลยทีเดียวนะครับ ในวันที่ 19 สิงหาคมนี้เวลา 16:45 น.และแมตช์ต่อไปนะครับ พบกับทีมชาติอุซเบกิสถาน ในวันที่ 21 สิงหาคมนี้เวลา 16:45 น.เช่นกัน ในช่วงท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Super Spike Volleyball Thailand ลาไปก่อน สวัสดีครับ